อ๋อผลมัน
ระวังระวัง โอ้โห บ่ขึ้นแล้วตามเมื่อยเลยเด้อลงไปลูกลงไปนี่ ไปลงไป
บักก้าวเนี่ยจับอันนี้อยู่ไปไหนเลย
อืม ปึ๊บระวัง ระวังอึบ ระวัง อึบโอ้โห โอ้โห โอ้โห อะไรมันจะเหลือเฟือขนาดนั้น
บักก้าวเนี่ยจับ
ขึ้นเขาหนึ่งรอบแล้วเอาซะดินหลวงตาละบาดเนี่ย อืม